เราเข้าใจคนเชียงใหม่ การแก้ปัญหา การใช้สี การใช้เคมีภัณฑ์ก่อสร้างอย่างแท้จริง
ผ่านมาแล้วหลายสิบปี เริ่มต้นจากร้านเล็กๆ ที่ขายสินค้า ที โอ เอ แบบธุรกิจครอบครัว สู่การดูแลบ้านเรือนชาวเชียงใหม่ของร้านระเบียบพานิชในวันนี้ จากความตั้งใจเดียวกันของรุ่นพ่อแม่ ส่งต่อสู่รุ่นลูก นั่นก็คือเราจะปกป้องดูแลรักษาอาคารบ้านเรือนของครอบครัวชาวเชียงใหม่ทุกคนต่อไปเรื่อยๆ ให้ดียิ่งขึ้น
ร้านระเบียบพานิชนะฮะก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ คนเชียงใหม่ก็เริ่มรู้จักร้านระเบียบ โดยเฉพาะป้าย ที โอ เอ บนดาดฟ้าตึกเขาก็เลยเริ่มให้ความเชื่อมั่นและความไว้ใจมาซื้อที่ร้านครับ ลูกค้าที่เข้ามาสู่ร้านเราวันละ สามร้อย กว่าราย เวลาเขามีข้อสงสัยเนี่ยทางร้านก็จะอธิบายจนเขาเข้าใจเขาพอใจแล้วเขาก็จะตัดสินใจซื้อ
เริ่มแรกก็คือสมัยก่อนเนี่ยจะมีล็อกเดียวเป็นตึกแถวล็อกเล็กๆเราสามพี่น้องเราก็จะนั่งเล่นในกองสี่เหลี่ยมเนี่ยแล้วก็ดูแม่เนี่ยขายของให้กับลูกค้าพอเราเห็นแม่เนี่ยมีความสุขในการทำงานเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นแบบแม่ แบรนด์ ที โอ เอ เนี่ยอยู่คู่กับครอบครัวโมมาตั้งแต่ยังไม่เกิดยันโตเนาะเชื่อมั่นในแบรนด์ ที โอ เอ เป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งแล้วก็โด่งดังที่สุดในประเทศไทย
ที่นี่เราไม่ใช่แค่ร้านขายของ แต่ตั้งใจจะเป็นที่ปรึกษาแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสี การปกป้องและดูแลรักษา รวมถึงซ่อมแซม ฟื้นฟูบ้าน ตั้งแต่ฐานราก พร้อมการบริการที่เข้าใจในพื้นที่ของพวกเราชาวเชียงใหม่
เราส่งสินค้า ที โอ เอ ถึงมือทุกบ้านในเชียงใหม่ เพราะเราเข้าใจทุกคนว่าอยากได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพและบริการที่รวดเร็วทันใจ ลูกค้ายังบอกผมอีกว่าถ้าเกิดไม่ได้ร้านระเบียบพานิชอาจจะต้องไปหาสินค้าอีกหลายที่อีกหลายร้าน
โซนเคมีภัณฑ์ก่อสร้างของ ที โอ เอ ที่ระเบียบพานิชเป็นก้าวสำคัญของเราที่อยากตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนเชียงใหม่ ที่อยากมีบ้านใหม่ หรือรีโนเวท ซ่อมสร้างให้จบครบที่เดียว
เพราะ ที โอ เอ ไม่ใช่มีสีอย่างเดียว เรามีเคมีภัณฑ์ของ ที โอ เอ อีกมากมายนะครับ เพราะงั้นทางร้านระเบียบพาณิชย์ก็เลยจะขยายกิจการ เคมีภัณฑ์ก่อสร้างตอนนี้เราก็มีพวกปูนกาว ปูนกาวของ ที โอ เอ มีคุณภาพดี รั่วซึมก็ตอนนี้บ้านที่มีปัญหานะครับ เราก็อธิบายว่าต้องแก้ปัญหาด้วยเคมีภัณฑ์ด้านรั่วซึม หรือมีปัญหามากๆจริงๆที่จำเป็นต้องไปดูหน้างาน ก็จะมีวิศวกรของบริษัท ที โอ เอ ไปช่วยดูให้และไปแนะนำทางเจ้าของบ้านก็พอใจแล้วก็จะมาซื้อสินค้าที่ร้านครับ คุณภาพเป็นที่ไว้วางใจแล้วก็มาตรฐาน
ตอนนี้เราเปิดเคมีภัณฑ์ก่อสร้างแบบครบวงจรแล้วเนี่ยเราจะช่วยลูกค้าดูแลบ้านเนี่ยตั้งแต่ฐานล่างยันถึงหลังคาค่ะตอบโจทย์กับการที่ทำให้ธุรกิจร้านเนี่ยเติบโตขึ้นครบจบทั้งสีและเคมีภัณฑ์ก่อสร้าง
ร้านระเบียบพานิชจากจุดแรกที่เริ่มต้น มาถึงวันที่รุ่นใหม่ดูแลกิจการ คำสัญญาที่จะยืนข้างคนเชียงใหม่ยังคงอยู่ และดูแลให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไป